สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วยบ้านขามหนองกี่ ยุงกะโนะเมะแซมไซคุณะคุณใด มื้อนี้เฮามาเบิ่งนกคือเก่าครับ เป็นวันที่ 12 เป็นนก กินปลี ก็ เห็นคือจั่งนกกระจิบทั่วไปนะครับ แต่ว่าอยู่ในตระกูลของนกกินปลีนะครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 12 ของการเฮ็ดฮังนะครับ เห็นจะง่อยปากสีโค้งๆ ใต้จะง่อยปากก็สิเป็นขนสีเหลืองๆ สีเทาๆ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา กกไข่ กำลังฟักไข่เพื่อที่จะให้ ไข่นั้น ร้อนอุณหภูมิสูงสุดนะครับ ในการฟักนะครับ อุณหภูมิของไข่ก็จะอยู่ประมาณ ถึงอุณหภูมิการฟักนะครับ ทั่วๆไปคือ ไข่เป็ดและไข่ไก่นะครับ ก็จะอยู่ อุณหภูมิเฉลี่ยโดยเฉลี่ยก็ไล่ๆเลี่ยกันครับ ครับ เด็กๆครับ เรามาดูกัน เรามาดูนก ฮัมมิงเบิร์ด ตระกูลฮัมมิงเบิร์ดนะครับ คนละสปีชีส์ภาษาอังกฤษเรียกว่า Little Eastern Bee นะครับ Eat ที่แปลว่ากินเนี่ยครับ Little Bee นะครับทำรังซึ่งกำลังฟักไข่ นะครับ หรือกกไข่ อยู่ในรังนะครับ เหมือนในภาพเนี่ย ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 12 นะครับ ซึ่งไข่นะครับก็มีอยู่2ฟอง เป็นฟองเล็กๆกลมๆนะครับ ขนาดเท่า หัวนิ้วโป้งนะครับ เล็กกว่าหัวนิ้วโป้ง นะครับ แม่นก ก็จะเป็นคนฟักไข่อยู่ในรังนะครับ นี่ก็จะเห็นเรื่องราวซึ่งเป็นซีรีส์ของนก ที่เริ่มทำรังตั้งแต่วันแรก จนวันที่ 12 ของการทำรัง และจนถึงวันฟักไข่ จนมาถึงเดี๋ยวนี้นะครับ ก็ เด็กๆลองดูนะครับ เหมือนกับนกที่เด็กๆรู้จักไหมครับ ลองดูนะว่าเหมือนไหม ลองสังเกตที่รังครับ จะสังเกตเห็นเศษวัสดุเศษ เส้นใยของมะพร้าว เส้นใยของต้นกล้วย เส้นใยของหญ้า เส้นใยของเศษฟาง เศษอะไร นะครับต่างๆ ซึ่งแม่นกกับพ่อนกนะครับ ช่วยกันสร้าง ทำรังเพื่อที่จะ เตรียมบ้านสำหรับ เด็กๆสำหรับลูกๆที่จะเกิดมานะครับ ซึ่งตอนนี้แม่นกนะครับ ที่โผล่ออกมาจาก หน้าต่าง บ้านนะครับ หรือประตูบ้าน กำลังฟักไข่อยู่ เห็นไหมครับ บางคราวก็จะขยับนะครับเพื่อให้ อุณหภูมิ หรือขยับเพื่อความ นุ่มเพื่อไม่ให้ไข่ นะครับได้กดทับมากเกินไปก็จะ ปกคลุมไว้นะครับซึ่งไม่ให้เท้าไปเหยียบ ที่ไข่นะครับก็เป็นการ ฟักไข่ที่ ดูน่าสนใจนะครับแม่นก กับพ่อนก ก็ถือว่าเป็นนกอีกชนิดหนึ่งที่ ฉลาดมาก นะครับการทำรังน่าสนใจมาก ซึ่งแตกต่างจากนกประเภทอื่นๆนกประเภทอื่นก็จะทำรังโดยใช้วัสดุที่เป็นกิ่งไม้เล็กๆมาวางระหว่าง ง่ามของต้นไม้ แต่ว่านกชนิดนี้จะใช้วิธีการใช้ ใยเศษวัสดุต่างๆมาสานนะครับโดยใช้จะงอยปากสานทีละนิดละนิด นะครับจากข้างบน กิ่งไม้จนห้อยระโยงระยาง นะครับนี่ครับ ห้อยเป็นภูลงมาข้างล่างนะครับเหมือน กับ ดอกไม้อะไรสักอย่างที่เป็นภูนะครับแล้วก็เป็น พุ่มๆนะครับเหมือนกับพุ่มช่อ ดอกไม้เลยนะครับแต่ มันคือรังของนก ชนิดนี้นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Little Eaten bee ก็คือ เป็นนกที่อยู่ในตระกูลของ นกกินปลีนะครับแต่คนละสปีชีส์คนละฟอรัมกันคนละสปีชีส์แต่อยู่ ฟอรัมเดียวกันกับ นกกินปลี นะครับก็มาศึกษานะครับเพื่อ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเด็กๆเห็นไหมครับ จะเป็นนกที่ น่ารัก ดูปากจะงอยปากสวย โค้งสวย ดูขนใต้จะงอยปากกับใต้คางสีเหลือง อ่อนๆแล้วก็ดูดวงตา นะครับแล้วก็ดูขนบนดวงตา ขนบนหัวก็จะเป็นสีเทาล้วนนะครับ ซึ่งนก ชนิดนี้นะครับจะมี ตัวไม่ใหญ่มากนะครับจะเท่ากับนิ้วชี้ของผู้ใหญ่ นะครับ ซึ่งเล็กมากนะครับ Little ก็แปลว่า เล็กๆนะครับ eaten ก็แปลว่ากิน bee ก็แปลว่าผึ้งน้ำผึ้งหรือน้ำหวานนั่นเอง นะครับครับเด็กๆถ้าชอบคลิปนี้ นะครับก็คอมเมนต์มาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปสวัสดีครับ